ได้เลยใช่ไหม ใช้เบอร์2เป็นตัวสวม แล้วหวีลงสักลงให้ได้ประมาณสักติ่งหู ด้านหลังก็สักเฉียง45องศามาคอเสื้อ เฉียงหวี45องศามาเส้นสร้อยพอดี จะเป็นผมหยิกหยักโศก <coughs> ตัดเป็นรองทรงต่ำ ฟันหลุด เราต้องระวัง ตัวนี้คือข้อปัญหาของช่างพอสวมฟันแล้ว พอเราสวมฟันแล้วมันหลุดพอฟันหลุดแล้วมันจะเหว่ง ครับ ใช้เวลาตัดไม่ถึง20 นาทีหรอกครับ
อยู่ที่ชั่วโมง
ถ้าเป็นชั่วโมงนี่แสดงว่าช่างยังไม่เป็นงาน อันนี้เราขึ้นจาก <coughs> เหนือริมใบหูฝั่งนี้นะฮะดูนะฮะ เหนือริมใบหู45 องศาให้เป็นรากไทรให้ได้แล้วค่อยมาขึ้นเป็นรองทรง เพราะด้านบนไม่ต้องไปยุ่งเขามากเพราะเขาจะเป็นคนที่ตัดผมข้างบนเมื่อไหร่แล้วมันจะบางผมเขาบางอยู่แล้ว ด้านหน้า หางคิ้ว หางคิ้ว เหนือคิ้ว นี่เป็นวิธีที่ตัดโดยใช้ฟันรองเบอร์2แต่ระวัง ถ้าฟันรองหลุดแล้วมันจะแหว่ง นะครับดูนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันหมด ด้านนี้ดึงมาหางคิ้ว ด้านขวาเนี่ย หางคิ้วโหนกแก้มหางคิ้วด้านหลังซอยไปหลังใบหู หลังใบหูหลังใบหู ครับใช้เวลาประมาณ3 นาทีเสร็จแล้วทีนี้เรามาดูเปลี่ยนเป็น ไม่ต้องทำอะไรใช้เบอร์1เอ้ยไม่ต้องใช้เบอร์1ใช้ฝีมือล้วนๆโดยใช้ หวีสร้างแบบคือ1เอาปัตเตอร์เลียนนี่โค้งก่อนโค้งอ้อมหูก่อน อย่างนี้ อย่างนี้โค้งมาเหนือริมใบหูอย่างนี้ นี่ลองทรงต่ำแบบใช้หวีสร้างแบบ ทีนี้พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็เอาหวีสร้างแบบนี่ ลองบางๆดูนะครับเดี๋ยวผมตัดให้ดู หวีสร้างแบบจะเฉียงตัดกับใบหน้า หงายฟันขึ้นสันหวีแนบติดหนัง หงายฟัน35 องศาสันหวีแนบติดหนัง แล้วตรงนี้ก็ไม่ต้องปรับต้องอะไรก็แค่ทำให้มันนวลขาวธรรมดา นวลขาวธรรมดาก็เป็นรองทรงต่ำแล้ว โดยใช้หางคิ้วตาจมูก หางคิ้วริมหูหางคิ้วริมหู โดยใช้หวี สร้างแบบเอาสันหวีแนบติดหนังหงายฟัน30องศาเฉียงหวีตัดกับใบหน้า45องศา แค่นี้นะครับเป็นรองทรงต่ำแบบสะอาดรองทรงต่ำแบบขาวสวยงามนวลกลมกลืนใช้สำหรับ คนที่เป็นผมจากโศก นี่ครับวิธีขึ้นถูกต้องแล้วเห็นไหมครับดูแล้วจะสวยมากๆแล้วตรงไหนไม่ดีเอาหวีงัดขึ้นนิดนี้ให้สันหวีแนบติดหนังแล้วหงายฟันออกมา35องศา ด้านหลังก็เช่นเดียวกันโดยที่ไม่ต้องขึ้นไดอะแกรม ถ้าทรงรองทรงต่ำจะขึ้นไดอะแกรมก็ต่อเมื่อเราตัดให้เด็ก เทคนิคเด็กช่างเด็กเทคโนอย่างนี้เป็นผู้สูงอายุเกือบ50ปีแล้ว รองทรงต่ำของคนอายุสูง สันหวีแนบติดหนังหงายฟันหวี35องศา30องศาแล้วแต่เราจะกะเอา ดูนะครับเมื่อกี้นี้ผมไถโดยเบอร์2นะลากลงแล้วต้องตีเส้นให้ได้ไปพร้อมกันเลย ว่าควรจะอยู่ในเส้นอย่างนี้รองทรงต่ำ เอาปัตเตอร์เลียนแต่งไปในตัว สันหวีแนบติดหนังฟันหวีหงาย30องศา สันหวีแนบติดหนังใต้ติ่งหูเรียกว่ารองทรงต่ำ ดูนะครับผมตัดให้ดูแล้วจะสะอาด ด้านนี้สันหวีแนบติดหนังฟันหวีหงาย30องศา แตะหัวเขาให้เขาก้มนิดนึงสันหวีแนบติดหนังฟันหวีหงาย30องศาแล้วก็ใช้ตัวที่เราตีเส้นมาโค้งให้เป็นตัวยูไปในตัวเลยอย่างนี้ นี่เป็นรองทรงต่ำสองสำหรับคนผมอยากโศก ครับ <coughs> ทีนี้ดูต่อไปว่าพอมันมาข้างหลังนี่เราทำยังไงแล้วก็เอาสันหวีแนบติดหนังหงายฟันออก30องศาตามแนวที่เราไล่ผมสั้นมา ตามแนวอย่างนี้ ดูนะฮะ แล้วก็โค้งเป็นตัวยูตามมานิดๆเพื่อเราจะหาฉากของเขาก็คือติ่งหูนั่นแหละ นี่หาโค้งมาอย่างนี้ แล้วเราก็ได้เส้นไปด้วยแล้วตัดเดินหน้าไปด้วยเราตัดได้นะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นรองทรงต่ำแต่ว่าใช้เบอร์2ลากลง45องศา ผมทำให้ดูตลอดหัวเลยนะครับแต่เวลากันผมจะให้ลูกศิษย์กัน อันนี้ผมตัดให้ดูว่าวิธีการตัดผมรองทรงต่ำไม่ใช่มีวิธีเดียว และก็ไม่ใช่มีวิธีนี้วิธีเดียวมีฉีดน้ำ ซอยน้ำซอยกรรไกรก็ได้หมดแหละครับเป็นรองทรงต่ำได้เช่นเดียวกัน สมมุติว่าผู้หญิงเป็นทอม หรือผู้หญิงเป็นไม้ป่าเดียวกันอย่างนี้เขามาตัดอย่างนี้เราก็เรียกว่ารองทรงต่ำเหมือนกันแต่เขาเรียก ทรงอินดี้อะไรอย่างนี้แหละครับชื่อทรงเขาภาษาอังกฤษเขาเรียกอินดี้อินดี้อะไรอย่างนี้แหละครับ นี่เราก็ดูมาว่าเป็นโค้งตัวยูจริงไหม เราก็ต้องทำไปอย่างนี้แต่งเส้นไปด้วย มันก็จะเข้าทรงไปในตัวเลยทีเดียวเสร็จเลยไม่ต้องย้อนกลับหลัง ด้านหลังก็เช่นเดียวกัน สันหวีแนบติดหนังหงายฟันหวี30องศา โดยใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์อะไรก็ได้เบอร์0 0.1 ก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัด ไร้สายไม่ไร้สายปัตเตอร์เลียนอะไรก็ได้หมด แต่ให้ใช้หวีให้เป็นสันหวีแนบติดหนังหงายฟัน30 องศาดูนะครับทีนี้เรามาดูด้านข้าง เช่นเดียวกัน ด้านโน้นข้างขวาเนี่ยเราก็อย่างนี้ ครับ นี่ครับนี่ เราก็ดูอย่างนี้นี่ปึ๊บสันหวีแนบติดหนัง เหิน ฟันหวีหงาย30 องศา ครับ จะไม่ให้มันสูงมาก ครับดูนะครับ ถ้าด้านตรงนี้เราก็หงายสันหวีแนบติดหนังฟันหวีหงาย30เช่นเดียวกัน ทุกขั้นตอน แต่ด้านบนเราใช้เบอร์2ดูไปแล้วเห็นไปแล้วดังเมื่อกี้นี้ นะครับอันนี้คือความสมดุลได้แล้วครับนี่ เราก็ดูแค่ความหนาวขาวนวลกลมกลืนแค่นั้นเอง ครับวิธีการตัดก็จบง่ายๆอย่างนี้แหละครับเสร็จ ใช้เวลาก็คงไม่ถึง8 นาทีมั้งหรือ10 นาทีเสร็จแล้วครับ ปิดได้เลยนะครับโทรศัพท์
ไม่รอดความรักมืดบอดหนึ่งยอดพันกิจมีสินพอตัวแม่คุณคงกลัวนะไม่ชัวเงินทองนะแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องหยิบยืมเงินธกส. ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม เจ็บจี๊ดจี๊ดถ้าคุณตัดผมโรคใบกลมๆมาโถมมาทาถ้าคุณมาเทถ้าคุณมาทิ้งถ้าคุณมาวิ่งถ้าคุณมาลา ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมตัด